สวัสดีค่ะ นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่และปีที่หกทุกคนนะคะ ในรายวิชานี้จะเป็นรายวิชาภาษาไทยนะคะ คุณครูผู้สอนนะคะ คุณครูณัฐกุลเปินสมุทรหรือว่าคุณครูปีใหม่นะคะ ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนานะคะ เด็กๆก็ไม่สามารถมาเรียนที่โรงเรียนตามปกติ หรือว่าเป็นรูปแบบ onsite ได้นะคะ คุณครูจึงจัดการเรียนการสอนในรูปแบบออนไลน์และก็ on demand นะคะ เพื่อให้นักเรียนเนี่ยได้เรียนตามศักยภาพของนักเรียนนะคะ ในรายวิชาภาษาไทยนะคะ คาบแรกของเรานะคะ เด็กๆจะได้เขียนบทท่องจำอาขยานนะคะ ในรายวิชาภาษาไทยของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่และชั้นประถมศึกษาปีที่หกนะคะ เด็กๆจะต้องมีสมุดปกแข็งนะคะ สมุดปกหนาหนึ่งเล่มสำหรับรายวิชาภาษาไทยนะคะ เขียนชื่อชั้นเลขที่ต่างๆให้เรียบร้อย โดยในรายวิชาภาษาไทยเราจะใช้เลขไทยเป็นหลักนะคะ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะคะ บทท่องจำอาขยานของเรานะคะ จะเป็นเรื่องพระอภัยมณีตอนสุดสาครเข้าเมืองการเวกนะคะ บทที่ขึ้นต้นก็จะเป็นบทบัดเดี๋ยวดังหง่างเงงวังเวงแววนะคะ ซึ่งเดี๋ยวครูจะส่งลิงก์ไปให้ตามหลังนะคะ หรือว่าเด็กๆสามารถสแกนผ่าน คิว อาร์ Code ได้เลยนะคะ ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะคะ เราจะใช้สมุดนะคะเนาะ อันนี้ครูทำตัวอย่างมาให้ไม่แน่ใจว่าชัดไหมอ่ะเดี๋ยวก่อนเนาะในสมุดของเด็กๆนะคะ ใช้สมุดวิชาภาษาไทยเปิดมาหน้าแรกนะคะ เปิดมาแล้วก็เขียนได้เลยนะคะ โดยเขียนอะไรบ้างนะคะ เขียนวันที่นะคะ วันที่นักเรียนทำนะคะเนาะ อ่ะดูใกล้ๆนิดนึงเนาะ เขียนวันที่นะคะ สมมุติว่าหนูเริ่มทำวันที่สิบหกนะคะ หนูก็เขียนว่าวันพฤหัสบดีที่สิบหกนะคะที่ สิบหก เดือนมิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ บรรทัดถัดไปเขียนเลขไทยนะคะ เป็นเลข หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ นะคะ จากนั้นขีดเส้นปิดนะคะ ขีดเส้นปิด บรรทัดถัดไปเขียนบทอาขยานนะคะ เขียนบทอาขยานขีดเส้นใต้นะคะ เขียนบทอาขยานและขีดเส้นใต้ จากนั้นเขียนพระอภัยมณีตอนสุดสาครเข้าเมืองการเวกนะคะ แล้วก็เริ่มเขียนโดยเขียนย่อหน้านะคะ ย่อหน้าแรกจะขึ้นว่าบัดเดี๋ยวดังหง่างเหง่งวังเวงแวว ตามลิงก์ที่ส่งไปให้นะคะ นักเรียนก็เขียนไปจนครบนะคะ จนจบบทท่องจำอาขยาน ถ้าเด็กๆไม่สามารถเขียนซ้ายขวา ถ้าบทอาขยานหนึ่งบทเนี่ยหนึ่งวรรคเนี่ยมันยาวนะคะ เด็กๆก็เขียนไล่ลงมาตรงนี้ได้เลยนะคะ เขียนไล่ลงมาได้เลยนะคะ จนจบแล้วก็ขีดเส้นปิดให้เรียบร้อยนะคะ ระดับชั้นป สี่ นะคะ ต่อไปเป็นระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หกนะคะทำเช่นเดียวกันก็คืออ่ะเดี๋ยวเข้าไปใกล้ๆนะคะเขียนวันที่ เลขไทยนะคะขีดเส้นปิดแล้วก็ตามด้วยบทอาขยานขีดเส้นใต้ให้เรียบร้อยเขียนบทอาขยานเสร็จปั๊บก็เขียนขุนช้างขุนแผนตอนกำเนิดพลายงามนะคะซึ่งบทที่ขึ้นต้นของกำเนิดพลายงามเนี่ยก็คือแม่รักลูกลูกก็รู้อยู่ว่ารักนะคะเขียนไปซ้ายขวาแต่สันนิษฐานว่าไม่น่าจะเขียนพอนะคะเพราะว่าเขียนด้วยตัวบรรจงครึ่งบรรทัดนะคะไม่น่าจะเขียนพอเด็กๆก็อาจจะเขียนหนึ่งวรรคต่อหนึ่งบรรทัดนะคะย่อหน้าให้เรียบร้อยตามบทประพันธ์แม่รักลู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 กก็รู้อยู่ว่ารักนะคะก็เขียนไล่ลงไปด้านล่างนะคะจนจบแล้วก็ขีดเส้นปิดให้เรียบร้อยนะคะก็จะ เสร็จเรียบร้อยสำหรับการเขียนบทท่องจำอาขยานของเรานะคะ อ่ะของเราก็ในครั้งนี้นะคะก็จะมีแค่นี้นะคะเด็กๆเขียนให้เรียบร้อยด้วยตัวบรรจงครึ่งบรรทัดนะคะตรวจสอบคำผิดให้เรียบร้อยนะคะขีดเส้นใต้ด้วยปากกาสีแดงนะคะเด็กๆเขียนด้วยปากกานะคะด้วยตัวบรรจงครึ่งบรรทัดทั้งป สี่ แล้วก็ป หก ค่ะสำหรับวันนี้วิชาภาษาไทยบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ